เปิดประวัติ JENNIE วง BLACKPINK สาวแซ่บทรงเสน่ห์ที่คนต่างหลงรัก แม้จะเป็นครั้งแรกแต่ถูกพูดถึงอย่างมากนะครับสำหรับสาวเจนนี่ BLACKPINK ที่ปรากฏตัวบนพรมแดงในงาน Met Gala สองพันยี่สิบสาม งานแฟชั่นสุดยิ่งใหญ่ระดับโลกซึ่งเจนนี่ได้รับความสนใจจากหน้าสื่ออย่างมาก เปล่งประกายออร่าความโดดเด่นสุดๆ แต่กว่าจะมาเฉิดฉายแบบทุกวันนี้ เธอก็ผ่านอะไรมาแล้วมากมายหลายสิ่ง ซึ่งเราจะพาย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้น ก่อนที่จะเป็นยายเกียวสุดตะมุตะมิแบบทุกวันเจนนี่ BLACKPINK หรือเจนนี่คิมเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตรกรุ๊ปเลือดบีสามารถพูดได้ สาม ภาษาคือเกาหลี ญี่ปุ่น และอังกฤษ เจนนี่ย้ายไปอยู่กับแม่ที่ออสเตรเลีย เมื่อเธอมีอายุได้เพียง สิบ ขวบจากนั้นเธอก็ย้ายไปอาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์เพียงลำพังเป็นระยะเวลาเกือบ ห้า ปีก่อนจะย้ายกลับมายังประเทศบ้านเกิด เพื่อไล่ล่าความฝันที่จะเป็นนักร้อง ตอนนั้นเด็กสาวชื่อเจนนี่ในวัยเพียง สิบสี่ ปีได้เข้าร่วมการออดิชั่นของค่าย วาย จี Entertainment ด้วยเพลง Take a Bow ของ Rihanna ก่อนที่ในปี สองพันสิบสอง วาย จี Entertainment จะปล่อยคลิป วาย จี Trainee JENNIE Kim เผยให้เห็นถึงทักษะการแรปของเจนนี่ และหลังจากเปิดตัวในฐานะเด็กฝึกหัดได้เพียง สอง วันเจนนี่ก็ปรากฏตัวให้เห็นอีกครั้งในฐานะนางเอก เอ็ม วี ของรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง G-Dragon ในเพลง That เอ็กซ์ เอ็กซ์ แน่นอนว่าการเป็น trainee ของเธอนั้นไม่ง่ายเลยเนื่องจากทุกคนที่อยู่ในฐานะศิลปินฝึกหัดเช่นกัน ทำให้ทุกคนต้องฝึกฝนแข่งขันต่อสู้กันอย่างหนักมาก มีคนเข้าออกค่าย วาย จี เยอะแยะเต็มไปหมด ต่อมาในปี สองพันสิบสาม วาย จี Entertainment ปล่อยคลิปเดี่ยวของเจนนี่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ใช้ชื่อคลิปว่า JENNIE Kim วาย จี New Artist ซึ่งเผยให้เห็นทักษะการร้องและการแรปผ่านน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของเธอ และการเปิดตัวเจนนี่ในฐานะศิลปินใหม่นั้นนำมาซึ่งโอกาสใหม่ที่เธอได้รับกับการร่วม featuring ในเพลงของรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง G-Dragon ในเพลง Black ซึงรีในเพลง จี จี บี และ อี ฮา อี ในเพลง Special ในปีเดียวกัน แต่หลังจากใช้เวลาฝึกยาวนานกว่า ห้า ปี สิบเอ็ด เดือนในช่วงเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก เจนนี่ก็ได้เดบิวต์เป็นคนแรก ในฐานะสมาชิกของวง BLACKPINK พร้อมกับออกอัลบั้ม Square One และ Square Two ซึ่งต่อมาประสบความสำเร็จมหาศาล มีเพลงฮิตมากมายที่โด่งดังไปทั่วโลก กลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเบอร์หนึ่งในตอนนี้เลยก็ว่าได้ และนอกจากความสำเร็จในนามของ BLACKPINK แล้วเจนนี่ยังเป็น iconic ในวงการแฟชั่นอีกด้วย เพราะไม่ว่าเธอจะหยิบจับไอเทมชิ้นไหน สิ่งนั้นจะขายหมดเกลี้ยงแทบทุกครั้ง ซึ่งเธอนั้นได้ชื่อว่าเป็น Human Chanel ซึ่งเจนนี่เป็น Global Brand Ambassador นั่นเอง และด้วยลุคที่แซ่บขี้เล่นของเธอ ทำให้เธอได้ร่วมงานกับคลาวินคลาย คาวินคลาย ที่ปล่อยเซตภาพของเธอออกมา แต่ละทีก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนๆ ได้ตลอดจริงๆ และในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ เจนนี่จะได้เดบิวต์ในฐานะนักแสดง จากผลงานซีรีส์ของทาง เอช บี โอ เรื่อง The Idol ขึ้นแท่นไอดอลเกาหลีคนแรกบนซีรีส์อเมริกา แม้ว่าปัจจุบันเจนนี่จะยังอายุน้อยแต่ก็นับเป็นหนึ่งในศิลปินเคป๊อปผู้ทรงอิทธิพลที่ศิลปินเกาหลีรุ่นน้องยกให้เป็น inspiration เพราะเธอนั้นประสบความสำเร็จในทุกด้าน